รอยที่สิบเจ็ด เพื่อนกันจนวันตาย ถ้าเอ่ยคำว่าเพื่อน หลายคนคงนึกถึงความประทับใจในอดีตที่มีต่อเพื่อนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพากิน เพื่อนลุยเที่ยว เพื่อนรัก หรือเพื่อนตาย ไม่ว่าเพื่อนของคุณจะเป็นเพื่อนประเภทไหน ก็ไม่สำคัญหากความเป็นเพื่อนยังอยู่กับเราไปจนวันตาย และเมื่อพูดถึงเพื่อนตาย ก็ทำให้หมอนกนึกถึงเรื่องของลูกศิษย์สองคนที่เป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เด็ก จนนานวันเข้า ความเป็นเพื่อนกลายเป็นความผูกพันแบบพี่น้องที่แยกกันไม่ขาด มีนักเรียนชายชั้นมัธยมปลายสองคน เกิดอุบัติเหตุที่หน้าโรงเรียน พากันมาทำแผลในห้องพยาบาล หมอนกก็ได้ตักเตือนว่าขับรถอย่าประมาท เพราะอาจทำให้พวกเขาเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ นายพันนามสมมุติ ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่า ตนเป็นผู้ขับขี่ ส่วนนายระพีนามสมมุติเช่นเดียวกัน เป็นผู้ซ้อนท้าย ได้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาถึงหน้าโรงเรียน โดยมีรถโดยสารคันหนึ่ง แล่นมาอย่างรวดเร็ว แถมไม่เปิดไฟเลี้ยว ขับปาดหน้า ทำให้นายพันต้องเบรกอย่างกระทันหัน ได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็น เขาทั้งสองคนยังขอร้องให้หมอนกช่วยตรวจดวงชะตาให้ด้วย เพราะถึงวันพระทีไรนายพันจะต้องเกิดอุบัติเหตุทุกครั้ง หมอนกได้ปฏิเสธที่จะดูให้เพราะว่าตัวเองนั้นกำลังทำหน้าที่ของการเป็นครูอยู่ แต่นายพันไม่ยอมลดละ คอยตื้อให้หมอนกตรวจดวงชะตาให้ได้ ครูครับ ช่วยดูให้พวกผมเถอะครับ พวกผมไม่สบายใจเลยจริงๆครับ เดี๋ยวผมน่ะจะช่วยตักน้ำดื่มไว้บริการเพื่อนๆทุกวันเลยครับ แหม เข้าใจติดสินบนนะเด็กคนนี้ หมอนกนึกพลางอมยิ้มไปกับความน่ารักของเขา หลายวันผ่านไป เพื่อนครูที่อยู่ด้วยกันในห้องพยาบาล ต่างก็เห็นว่าในพันมีความตั้งใจที่จะดูแลเรื่องน้ำดื่มไว้บริการเพื่อนๆทุกวัน เลยทำให้หมอนกใจอ่อน ยอมตรวจดวงชะตาให้ หนูมีไฝที่ก้นด้านซ้าย จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะลูก ระวังตัวเป็นพิเศษละกัน ในพันไม่เชื่อว่าตนมีไฝที่ก้นด้านซ้าย หมอนกก็ยืนยันว่ามีจริงๆ เขาก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำเพื่อตรวจดูว่ามีไฝที่ก้นตามที่หมอนกได้บอกหรือเปล่า สักพักเพื่อนครูเดินมาบอกว่า เห็นในพันหน้าแดงเดินยิ้มอย่างอายๆเข้ามา หมอนกแนะนำให้เขาไปบริจาคเลือดในช่วงเดือนเคราะห์ เพื่อเป็นการต่อชะตาตัวเอง และกำชับให้เขาระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษ นายพันก็รับปากและลากลับไปห้องเรียน ช่วงบ่าย นายพันก็พาเพื่อนซีก็คือนายระพีนั่นเองมาขอตรวจดวงชะตาด้วยอีกคน เพราะนายระพีมีไฝที่ก้นด้านซ้ายเหมือนกัน และเด็กทั้งสอง มักจะเดินทางกลับบ้านด้วยกันทุกวัน หมอนกมองหน้านายระพีแล้วก็ส่ายหน้าไม่ดูให้ เพราะเขาชอบโดดเรียนวิชาที่หมอนกสอนเสมอ และที่สำคัญ นายระพีเป็นถึงประธานนักเรียนแต่ประพฤติตนไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆ นายระพีจึงรับปากกับหมอนกว่า จะไม่โดดเรียนอีกต่อไป หมอนกได้แต่ทำหน้านิ่งเงียบจนนายระพีหน้าจ๋อย และทำเสียงอ่อนว่า ผมสัญญาว่าจะไม่โดดเรียนวิชาครูอีกแล้ว ผมจะรับผิดชอบหน้าที่ของตนที่ได้รับมอบหมายอย่างดีครับ ครูช่วยดูให้ผมด้วยเถอะนะครับ หมอนกจึงตกลง ตามพื้นดวงเด็กทั้งสองคนเกิดห่างกันคนละปี แต่จะมีเคราะห์พร้อมกัน เพราะในชาติก่อน เด็กทั้งสองเคยตายด้วยกัน จึงมีอะไรคล้ายๆกันมาก หมอนกเคยถามพวกเขาว่า ทำไมหนูสองคนต้องไปไหนด้วยกันตลอด เด็กทั้งสองเล่าให้ฟังว่า พวกเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆเรียนก็เรียนที่เดียวกันตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงชั้นมัธยมศึกษา ไปเรียนก็ไปด้วยกันกลับบ้านก็กลับด้วยกันบ้านก็อยู่ใกล้กัน พ่อแม่ก็เลยซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ พากันขี่ไปโรงเรียนและกลับบ้าน แต่ละคนมีน้องสาวเหมือนกันแต่ไม่สนิทเท่ากับเขาสองคน เมื่อได้ฟังเรื่องราวจึงทำให้รู้ว่าเด็กสองคนนี้เป็นเพื่อนรักกันมากหรือเปรียบเสมือนเป็นพี่น้อง ก็จะเป็นพี่น้องที่รักกันจนวันตายแน่ๆ จึงเตือนไม่ให้นายพันขี่มอเตอร์ไซค์ในวันอังคารเดือนเจ็ด ส่วนนายระพีห้ามขี่วันพุธเดือนแปด แนะนำให้ทั้งสองผลัดกันขี่รถในเดือนเคราะห์และให้ไปปล่อยปลา ทุกวันอังคารและวันพุธตามวันเคราะห์ของตนเอง จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ หลังจากเด็กทั้งสองเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่หก ก็ได้แยกย้ายกันไปเรียนต่อที่อื่น หมอนกจึงไม่ได้ข่าวพวกเขาอีกเลย จนวันหนึ่งครูที่โรงเรียนแวะไปหาหมอนกที่บ้านและเล่าให้ฟังว่าที่หน้าวัดมีรถแจ๊สสีแดงของทหาร ชนเด็กเทคนิคเสียชีวิตตายอย่างสยดสยอง หมอนกรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว และนึกถึงเด็กสองคนนั้นขึ้นมาทันที เพราะว่าบ้านของเขาอยู่ในละแวกที่เกิดเหตุ ไม่อยากให้เป็นพวกเขาเลย สักพักก็มีทหารคนหนึ่งมาตรวจดวงชะตา เล่าว่ามีรถของทหารชนเด็กเทคนิคศิษย์เก่าโรงเรียน ของหมอนกเสียชีวิตทั้งคู่ ทหารที่ขับรถบอกว่าเด็กขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็ว และยูเทิร์นโดยไม่มองว่ามีรถกำลังแล่นมา ทำให้รถยนต์หลบไม่ทัน เลยชนประสานงาเข้า หลังจากนั้นในวันเดียวกัน แม่ของเด็กทั้งสองคนได้โทรศัพท์มาบอกว่า ลูกศิษย์สองคนของหมอนกได้เสียชีวิตแล้ว เธอรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าลูกของตัวเองจากไปแบบกระทันหันเช่นนี้ และเล่าต่อว่า เด็กสองคนเคยเล่าให้ฟังว่า หมอนกได้เตือนพวกเขาไม่ให้ขี่รถในเดือนที่มีเคราะห์พวกเขาก็ฟังคำเตือนของหมอนกเสมอมา แต่วันที่เกิดเหตุนายระพีเป็นผู้ขี่พระแฟนนั่งซ้อนท้ายมาด้วยซึ่งตรงกับวันพุธ หรือวันเคราะห์ของนายระพีพอดี เมื่อส่งแฟนเสร็จก็ไม่ได้เปลี่ยนให้นายพันเป็นผู้ขี่ เลยเกิดเรื่องน่าสลดใจ หมอนกจึงแนะนำว่า วันพุธหน้าให้เอารูปของเด็กทั้งสองมาที่เกิดเหตุตามเวลาที่พวกเขาเสียชีวิตและเชิญวิญญาณให้กลับบ้าน แต่แม่ของเด็กบอกว่า จะให้พระมาทำพิธีในที่เกิดเหตุพรุ่งนี้เลย เพราะในวันนี้ไปรับศพไม่ทัน เขาเอาไปโรงพยาบาลซะก่อน หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์หลอนประสาทไปสามคืนแรกตำรวจในป้อมใกล้ที่เกิดเหตุเล่าให้ฟังว่า เห็นเด็กผู้ชายสองคนนั่งกอดคอร้องไห้เหมือนคอยปลอบใจกัน คนแถวนั้นพากันขนหัวลุกจนกระทั่งแม่ของเด็กทั้งสองคน ไปเชิญวิญญาณทั้งสองให้กลับบ้านในวันพุธถัดไปอีกครั้ง ทำให้บริเวณนั้นไม่เกิดเหตุการณ์หลอนอีกเลย บางเหตุการณ์ไม่น่าเกิดขึ้นได้แม้เราจะเฝ้าระมัดระวังเพียงใดสุดท้ายเราก็ประมาทหลงลืม เมื่อถึงที่ถึงเวลา กรรมก็ตามทันเราเสมอ นี่กรรมยากที่ใครจะหนีพ้น โดนตามทวงคืนไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่ง เราจึงต้องพยายามสร้างบุญศีลทานภาวนา และที่สำคัญ ต้องทำถูกจุดถูกวันเวลา เหมือนเราใช้ยาทาแผลถ้าทาไม่ถูกจุดแผลจะทุเลาลงเหลือ การตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท สติที่รู้ตัวอยู่เสมอ ผนวกกับบุญที่ได้ทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ จะช่วยให้มีอายุบุญเพิ่มขึ้น และอายุบุญนั้นก็สามารถต่ออายุไขให้เพิ่มขึ้นได้ด้วย จึงกลายเป็นที่มาของคำว่า บุญกุศลช่วยเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ ดังที่หมอนกได้กล่าวอยู่เสมอ